กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Tong Sarunpat นะครับ วันนี้ก็มาแจกตัวเกมเป็นเวอร์ชันที่ 9 แล้วนะครับผม อันนี้มี mod 20 คันนะครับ แล้วก็รถ mod รถแต่ง 20 คัน skin อีก 8 ตัว ขนาดอยู่ที่ 500 MB นะครับ mod นี้โคตรพิเศษเลย ผมทำเป็นรวมแบบ Dream Chain นะครับDream Chain 1000 เมตร นี่ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยนะครับผม ส่วนสอนโหลดผมไม่ได้สอนโหลดนะ สอนโหลดคือสอนไปแล้วล่ะ แต่ว่าคลิปโดนลบก็เลยไม่ได้สอนเลย มันติดเหลืองอะมันเลยทำไม่ได้นะครับ มันเข้าเว็บอะเข้าใจไหม ก็เลยไม่ได้สอนนะเพื่อนๆ แต่ผมมีคลิปเก่าอยู่ เดี๋ยวผมลองหาให้แล้วกัน แปะแบบแตกไฟล์ไว้ สอนแตกไฟล์อย่างเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในเกมกันเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ เราอยู่ในหน้าเกมแล้วนะครับผม นี่ภาพก็จะประมาณนี้ อาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับ mod นี้มี skin 8 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skin กันก่อนเลยละกัน นี่ ไปที่หมายเลข7นะครับ skin จะเป็น ทรงตัวขี่นะครับผม เด็กแว้น นี่ KFC เฉย biker ครับ skin ก็จะโหโหลดช้าจัดเลย ดันโลอีสานใต้ เด็กช่างตัวหนึ่ง นี่ครับ เป็นแบบเก็บทรงระดับหัวจ่ายใส่หมวกกันน็อก อันนี้สำเพ็งนะครับ และนี่ก็เป็นชุดเต้บ้านสวนนะครับ นี่ก็เป็น ฉลามชลบุรีนะครับ สำหรับใครที่ถามผมเรื่องวิธีแบบปิดรถบนถนนนะครับ นี่เลยมาที่หมายเลข5นะครับ อันนี้นะครับ อันแรกจะเป็นปิดรถนะครับผม อันที่2จะเป็นแบบปิดประชากรในเมือง แต่ผมแนะนำปิดแค่รถก็พอแล้ว ถ้าแบบไม่ชอบ เอาสัก 50% ก็ได้ 25% ไปครับ อันแรกคือปิดหมดเลยนะครับ ไม่มีรถเลย โอ้ ส่วนผมยังแหลกๆนะครับ ดูดิ FPS ตกจัด มาดูคันแรกนะครับผม มอไซค์ นี่ครับผม คันนี้เป็นดีมนะ ดีมแหละ ไม่รู้ว่า ของใคร ขอให้ดูหน่อยแล้วกันครับ อ๋อ ช่างเดชอยุธยา กู่มหาชัย บอมหลังสิทธิ์ ไปครับ อุ๊ย กดผิด ขึ้นรถกันก่อน มีเสียงให้นะครับผม เสียงรถนี่น่าจะไม่ตรงหรือเปล่าไม่รู้ ไม่น่าใจ ไม่แน่ใจนะครับ นี่ โอ้โหผมแหลกจัดเลย FPS ตกลืมบอกไปนะเพื่อนๆ mod นี้เรามีสนามด้วยนะเป็นสนามไว้ test รถนะ แต่ผมพาไปแล้วกัน ขับดินเชงไป สับโดดครับ เย้เมื่อกี้เห็นรถตู้แล้ว เป็นรถตู้ไว้จูนนะ เขาเรียกว่าอะไรวะขนไว้ขนรถอะ โอ้โหผมแหลกจัดเลย ก็ได้ประมาณนี้แหละ ชวบ โอเคครับเดี๋ยวเราดูอีกคันต่อไปเลยนะครับ คันต่อไปชื่อว่าฟรีเวย์นะครับ นี่เป็นดรีมแดงแดงนะครับ กระดกลิ้นรอเรือเฉยคันนี้ถ้าขับจะไม่ตรงนะครับผมไม่ได้ปรับนะเพราะปรับแล้วมันเด้งเลยอ่ะ ขออภัยด้วยนะคันนี้คันเดียวนะ นี่ ทรงประมาณนี้เลยครับ รถคันนี้เหมือนผมเอามาจากช่องสภ.นะครับ นี่ โอ้ นี่เลยสนามของเรานะ ไม่สามารถแข่งได้นะเพื่อนๆเอาไว้เทรถอย่างเดียว โอเคโอเคขอเปลี่ยนคันแล้วกันครับ มาคันต่อไปนะครับ SCR 900 อันนี้เป็น ดีม 2018 นะครับ เคยแจกไปแล้วนานแล้ว คันนี้สามารถเปลี่ยนสีล้อได้นะครับเพื่อนๆ เอาเป็น สีทองแล้วกัน มอดความเร็วผมใส่ไว้ให้แล้วนะครับ อ๋อโอเคอย่าขับไวมากนะเพื่อนๆอันนี้ไม่มีที่กั้น มอดตัวนี้ แต่อีกมอดหนึ่งมีแต่ผมไม่ได้ใส่มา ต่อไปก็ นี่เลยครับ คอปไบค์ โหนี้ สวยจัด ดูครับ ให้ดูทรงกันหน่อย นะดูเบาะสลันเนี่ย เบาะซิ่ง นี่ โครงไล่เบาจัดอะคันนี้ โดดดีอะหน้าลอยตลอด นี่ครับ คันต่อมานะครับ NRG 500 อันนี้เป็น ดินดำเลยนะครับดำล้วนเลย นี่ผม JRP โอ้วายใหม่วายใหม่ อ่ะโอเคเพื่อนๆมาแล้วต่อเลยเมื่อกี้หลังจากตกน้ำไป นี่ครับผมคันต่อมานะเป็นดีมเชง53นะครับ สายพันธุ์ผ้าเหมือนกัน โอเค test ใหม่ test ใหม่เลย นี่ ความเร็วก็จะอยู่ที่180เนี่ยนะครับสำหรับ mod ตัวนี้ โอเค มาเดี๋ยวผมให้ดูคันอื่นแบบคร่าวๆแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวรถใหญ่กันละ คันต่อมานะครับ อันนี้ไปแล้วนี่ครับ คันนี้ก็เป็นดรีมเชงเหมือนกันนะครับ นี่ แบบสีเลือดหมูนะ ประมาณนี้ ครับผมเพื่อนๆคันนี้จะเป็นคันสุดท้ายนะครับเป็นดรีมเขียวนะเขียวอีเลย นี่ก็ตัดกับน้ำเงินนะครับ นี่ครับผม โอเคประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวไปดูรถใหญ่กันเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแบบเอาเป็นรถพ่วงก่อนเลยนะละกันนะครับรถ ไปที่เทรลเลอร์นะครับแล้วก็อาร์ติส1แล้วก็เหยียบออกมาหน่อยนะครับ ไปที่คำว่า โหลด train นะครับนี่คันนี้เลย เดี๋ยวไม่ตรงล็อกไม่ตรงล็อก โอเค นี่ครับผม ตีวงหน่อยตีวงหน่อย ตามเดิมนะ สเต็ปเดิมก็จะมีเสียงแตรด้วย นี่ครับผมประมาณนี้เลย คันนี้จะออกขาวๆหน่อย นี่ครับ ที่ trailer เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ trailer แล้วก็ไป Artist 3คันนี้เลย แล้วคันต่อมาก็ไปที่ เดี๋ยวไปที่ line run นะครับ ไปตัว M แล้วก็ line run นี่ แล้วก็ถอย เข้าล็อกแล้ว อันนี้มันสามารถสลับกันใส่ได้นะเพื่อนๆ แบบหัวลากเนี่ย เอาไปสลับใส่กับอีกคันหนึ่งได้ ได้แค่สลับกันได้นะ นี่ ถูกป่ะโอเค เนี่ยมาเอาสลับกันได้นะเพื่อนๆ เย้ ไปเลยจ้า โอ้โห ซิงจัด โอเคครับเพื่อนๆ มอดของเราก็จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมจะเอาแค่ เดี๋ยวจะบอกชื่อรถนะครับ ว่ารถกระบะรถตู้ที่เหลือเนี่ยว่ามีคันไหนบ้างนะครับ มาดูกันเลยนะครับ คันแรกไล่ไปทีละคันเลยนะครับ คันแรกชื่ออัลฟานะครับ เป็นกระบะนี่ครับ 4ประตู เปลี่ยนสีรถได้นะครับ แล้วก็ไปที่ชื่อว่า บัฟฟาโลนะครับผม เฮียแดน79เป็นสีได้เหมือนกัน ต่อมาบูลเลตนะครับผม เป็นแพนด้าซิ่ง แล้วก็ ELEGY นะครับ นี้เป็นกระบะคอกนะครับผม ตอนเดียว แล้วก็ไปที่ นี่นะผม Greendale เป็นรถกู้ภัยนะครับ หัวใจแหวว นี่ แล้วก็รถตู้นะครับผม รถตู้ชื่อ Greenwood นะครับ โอเค แล้วก็มา Hot Ring Racer นะครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็มา Infernus นี่ อู่เซอร์วิส ช่างเบียร์ลีโอนะครับ แล้วก็มาถึงคันสุดท้ายของเรานะครับ จะเป็นรถตำรวจนะครับผม ทั้งสามชื่อนี้เลย 3เมือง นี่ครับผม มอดของเราก็ อุ้ย มอดของเรามีประมาณนี้เลยนะ ผมชอบรถตำรวจไง เลยใส่ให้ <laughs> เลยใส่ไปด้วย เฟี้ยวจัด อันนี้มอดนี้สามารถลงเพิ่มได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากลงอะไรก็ลงไปได้เลยนะ ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่องใหม่ด้วยนะครับ Tong Sarunpat วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จุ๊บๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า Let's go!